ตรงนี้เลยครับผมสีแดงๆเป็นจุดเด่นเขียนคำว่า HAMER นะครับตัวนี้นะครับเอาไว้กันกระแทกนั่นเองนะครับของแท้นะครับไฟ Mustang นะครับผมเป็นไฟ 3 ขีดเช่นเคยนะครับ HAMER ตัวนี้นะครับเวลาเปิดประตูนะครับบันได HAMER ก็จะมีไฟรุ่นพิเศษของ HAMER นะครับผมจะเป็นตะแกรงนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับกันชนหลังเหล็กนะครับ HAMER เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้โหดมากนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับก๊อฟฟอร์ดเช่นเคยนะครับผมเราก็อยู่ในช่องฟอร์ดนะครับอันนี้เราก็จะมารีวิวรถนะครับแต่ว่าการรีวิวรถของเราในวันนี้เป็นการรีวิวรถนอกสถานที่นะครับเห็นข้างหลังไหมครับ ว้าวตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพังงาครับผมเมืองที่เต็มไปด้วยหุบเขาทะเลและสายหมอกนะครับเต็มไปด้วยฝนอุดมสมบูรณ์ ว้าแล้วผมจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะก็เราอยู่กันที่จังหวัดพังงานะครับผมก็มารีวิวรถกันนะครับ รถที่เราจะมารีวิวนั้นนะครับจะเป็นรถอะไรนะครับติดตามกันด้วยนะครับก่อนที่จะไปชมการรีวิวรถนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ เอาละครับผมวันนี้เราก็มารีวิวรถกันนะครับที่ก๊อฟได้บอกไปในต้นคลิปนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดนะครับผมกดให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับสำหรับรถที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้า wildtrak นะครับขับ4นะครับตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,268,000 บาท ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่213แรงม้าเลยนะครับให้แรงบิดถึง500นิวตันเมตรนะครับเราแต่งชุดใหญ่ชุดเต็ม นะครับให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้า request มาขอมานะครับผมเป็นชุด HAMER ครับผมทั้งคันเลยครับเป็นอย่างไรนะครับก็มาดูกันเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยครับผมสีแดงๆเป็นจุดเด่นเขียนคำว่า HAMER นะครับนะตัวนี้ก็เป็นชุดเหล็กนะครับมาพร้อมกับห่วงแดงนะครับชุดนี้เป็นชุด HAMER นะครับแข็งแรงทนทานนะครับมีไฟตัดหมอกมีไฟเลี้ยวมีไฟหรี่ให้พร้อมเลยนะครับสวยงามมากนะครับแข็งแรงนะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นกระจังหน้าครับแน่นอนครับเป็นคำว่า FORD นะครับพร้อมกับไฟ3จุดนะครับ1 2 3นะถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดวงตานะครับก็จะเป็นไฟหน้านั่นเองนะครับตัวนี้ไฟหน้าเป็นไฟ Mustang นะครับผมเป็นไฟ3ขีดเช่นเคยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเอกลักษณ์ของ การแต่งรถ Ford แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใส่ไฟมัดแตงเนี่ยเหมือนมันไม่สุดเหมือนมันไม่สุดยังไงไม่รู้นะครับผมก็ต้องแต่งไฟมัดแตงนะครับ ใส่ไฟมัดแตงให้ด้วยนะครับ มีไฟ daytime ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับเสริมครอบไฟให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มความดุดันมากขึ้นนะครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นอักษร Ranger นะครับอักษร Ranger เป็นอะคริลิกที่ใส่ขึ้นมาให้นะครับ เพิ่มความสวยงาม ส่วนถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นสกู๊ปของฟิตนะครับ ตัวนี้เป็นรูปแรดเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ รับกับตัวรถจริง ๆนะครับผม ตัวนี้มองดูข้างหน้าแล้วยังมีจุดหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าใส่กันชนเหล็กแล้วกลัวว่าจะใส่เซ็นเซอร์ให้ไม่ครบหรืออะไรในตัวนี้นะครับ เราใส่เซ็นเซอร์ให้ครบเหมือนกันเลยนะครับผม ซึ่งมีด้านหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ จะมีด้านข้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสำคัญเลยนะครับ จะเป็นในเรื่องของการใช้งานในตัวของ Adaptive Cruise Control นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมเวลาติดชุดแต่งนะครับ ก็จะต้องเว้นเว้าให้เขาทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับผมอย่าไปปิดอย่าไปบังอะไรนะครับ เซ็นเซอร์จะทำงานไม่เต็มที่ โอเค ถัดมาด้านล่างเห็นอะไรสีแปลนๆไหม นี่ sub tank นะครับ sub tank นะครับ ลูกค้าอยากได้นะครับ sub tank ด้วยนะครับ เพื่อเสริมความดุดันให้นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้การกระแทกนั่นเองนะครับ แข็งแรงมากได้ยินเสียงปะ โอ้เจ็บเลย ผมจะตีทำไมวะเนี่ยมาดูด้านข้าง คิ้วล้อ ซุ้มล้อตัวนี้นะครับ เป็นคิ้วล้อของแท้ของ Ford เลยนะครับ สังเกตที่หมุดนะครับ จะมีคำว่า FORD คำว่า Ford นะครับ ทุกตัวเลย 1 2 3 4 5 6 7 หมุดเลยนะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็วัสดุชิ้นงานนะครับ แข็งแรงครับ แข็งแรง แข็งมากเลยผมบอกตรงๆเลยว่าแข็งจริงๆคราวนี้ลงมาทางด้านล่างก่อนตัวนี้นะครับ บางคนเห็นแล้วก็อาจจะดูผิดหูผิดตาไปนะครับ ว่าล้อและยางซีรีส์นี้เอ๊ะมันคืออะไรยังไงนะครับล้อแม็กนะครับก็จะเป็นตัวของ Protect ขอบ 18 นิ้วลายดอกไม้นะครับผมส่วนยางเอ๊ะทำไมมันดูแบบ เรียบๆก็คือยางเดิมนั่นเองครับผมยางเดิมครับเป็นยางของ w i t e c ของ Bridgestone นะครับซีรีส์ยางตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 265/60 R18 ตัวเนี้ยเป็น HT นะครับก็คือวิ่งถนนดำไม่ได้เป็น AT ซึ่งวิ่งแบบ all terrain ก็คือวิ่งแบบได้ทุกสภาพถนนนะครับแต่ว่าสมรรถนะการใช้งานในเมืองดีมากครับผมบอกเลยนะครับเสียงไม่ดังไม่หอนอะไรเลยนะครับลองดูนะครับลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับสำหรับซีรีส์ยางรุ่นนี้นะครับถัดมานะครับก็จะเห็นสัญลักษณ์คำว่า bi-turbo นะครับอยู่แล้วครับแน่นอนครับ bi-turbo ตัวนี้เทอร์โบคู่นะครับผมขับเคลื่อน4ล้ออยู่แล้วนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์โชว์ไม่ต้องใส่ไม่ต้องครอบอะไรเพราะมันเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับถัดมาก็กระจกนะครับก็ใหญ่เหมือนเดิมครับผม ป้องกันการชนนะครับก็คือ ไม่ต้องไปโกรธเขานะครับกระจกมันหักได้นะครับไม่เป็นไรมีราวหลังคานะครับมีราวหลังคาของ wildtrak อยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ใส่เพิ่มเข้าให้ก็คือแข็งแรงนะครับแล้วก็จะมีในตัวของกันศาสตร์นะครับติดเพิ่มขึ้นมาให้มีเบ้ากันรอยนะครับมีเบ้ากันรอยให้นะครับอีกจุดเด่นสำคัญเลยครับด้านนี้ครับ HAMER ครับผมบันไดข้างนะครับเราก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าด้วยลูกค้าต้องการเป็นบันได HAMER นะครับเปลี่ยนให้ทุกอย่างเลย HAMER ตัวนี้นะครับเวลาเปิดประตูนะครับบันได HAMER ก็จะมีไฟแสงไฟส่องสว่างมานะครับในเวลากลางคืนถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยเห็นไหมอาจจะเห็นนิดหน่อย อาจจะไม่ค่อยเห็นถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมตัวนี้เลยครับผม HAMER ครับปกติเราจะเห็นเป็นโครงเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็กแขนยาวนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษของ HAMER นะครับผมจะเป็นตะแกรงนะครับก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับติดไว้ก็สวยงามและถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะติดเพิ่มหรือว่าอยากจะแต่งรถแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับมีไฟเบรกดวงที่3มีไฟสปอตไลท์ให้นะครับเป็นไฟถอยจอดนะครับตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับสวยด้วยนะครับโหมันสวยจริงๆอะไรมันจะลงตัวขนาดนี้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับรุ่นนี้เป็น wildtrak ของเก่าก็ถอดออกนะครับแล้วเราก็จะใส่ตัวกระบะตัวรองขอบกระบะ liner มานะครับผมเพื่อที่จะปิดในตัวของน็อตนะครับนะมันก็จะมีตัวน็อตตัวปิดของ sport bar ตัวเก่าอยู่นั่นเองนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นไฟท้ายนะครับตัว C นะครับซึ่งเป็นรุ่นนิยมนะครับตัวนี้จะเป็นรมดำนะครับลูกค้าบางคนบอกว่าอยากได้ไอ้ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับซึ่งผมแนะนำเป็นสีดำนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ยมันจะเหมาะมันจะเข้ากับรถ ทุกสีเลยนะพูดกันอย่างนี้เลยดีกว่านะถัดมานะครับก็จะเป็นฝากระโปรงเราก็จะใส่ที่ครอบฝากระโปรงให้นะครับเป็น FORD นะครับดีไซน์นี้สุดยอดเลยครับผมตัวนี้นะครับนอกจากความสวยงามแล้วนะครับมันก็ยังกันรอยในตัวเปิดฝาท้ายได้นะครับก็จะไม่มีรอยนะครับดูนะครับ แล้วผมจะเปิดทำไมเนี่ย อ่ะ จะโชว์ว่าเอาขึ้นได้ ง่ายๆเพราะว่ามันเบานะเอาโหตัวนี้นี่สำคัญเลยครับผมนี่ กันชนหลังเหล็กนะครับ HAMER เหมือนกันเลยนะครับนะตัวนี้โหดมากนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟถอยให้ด้วยและก็เซ็นเซอร์ทุกจุดนะครับเราก็ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับมีห่วงแดงให้ด้วยใช้ลากจูงได้จริงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวของที่ใส่ออปชั่นเพิ่มเติมสามารถอาจจะติดเป็นหัวบอลลากจูงหรือว่าจะติดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยติดก็ได้นะครับผมเอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้รีวิวรถ Ford wildtrak คันนี้ให้กับท่านผู้ชมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับชอบไหมครับถ้าชอบกดไลค์ให้หน่อยดูให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยครับถ้าหากว่าสนใจอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับอาจจะต้องถามว่าเพิ่มเงินเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างใช้การดาวอย่างไร มีโปรโมชั่นแคมเปญอย่างไรนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมโทรเลยครับผมหรือว่า ไลน์ ทาง description ได้เลยนะครับผมก็จะมีไลน์มีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก๊อฟก็ขอสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า งี้ดีกว่า งี้ดีกว่าอย่างนี้ได้ปะ ตัดไปเลยเหรอ ถ้าเกิดว่ามันครบหรือมันขาดเกินอะไรก็ พูดอะไร ตัดแค่1 2 3พอ ถัดมานะครับก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ 4x4 แล้วผมจะพูดทำไมเนี่ยมันมีฟังก์ชันพิเศษอะไรเนี่ย